ต่อนะคะ แม่ขอต่อประเด็นนี้ก่อน เมื่อคืนเนาะ เมื่อคืนมันมีคนไปดึงอีหล่าหน้าเวทีนะคะ ก็เท่าที่แม่ดูเขาก็จับจับจับ มันถามว่าดึงแรงหรือยัง มันน่าจะเริ่มดึงแบบนี้นะ แต่ก็ต้องชื่นชมทีมงานบ้านฮักฟ้าใส พวกเขาทำหน้าที่ได้เร็วมาก คือบางคนก็บอกว่า เอ้า เขาก็ยังไม่ทันได้ดึงเลย เราก็จะปล่อยให้เขาดึงก่อนหรือว่ายังไงมันก็ไม่ได้ใช่ไหม เราก็ต้องป้องกันนะ เราไม่อาจจะคาดเดาว่า 5 4 3 2 1 หลังจากนั้นมันจะเกิดอะไรขึ้นกับน้อง เพราะนั้นเราในฐานะที่เป็น FC แม่ก็ดีใจนะ เพราะว่าเราได้จัดการได้เร็ว เราอย่าไปปล่อยให้มันเกิดปัญหาให้อีหล่าตกเวทีแล้วค่อยมาว่ากันนะ ไม่เอา ดีแล้ว ดีแล้ว เพราะว่าไม่มีใครคาดเดาอนาคตได้ การทำงาน การดูแล การเซฟอีหล่าหน้าเวทีคือสุดยอด อันนี้ต้องยกความดีให้บ้านฮักฟ้าใสเพิ่นได้ เพิ่นตามติดทุกงานเด้ สุดยอด เขาเป็นทีมงานแอดมินภาคสนาม โอ้โห สมกับเป็นแม่ แม่อีหลี ลูกฟ้าใสกะ โอ้ย ไปฟังเพิ่นเว้านี่ โอ้ย เพิ่นฮักอีหล่าคือหยังนี่ตั๊ว แต่ลาวก็บ่ยุ่งกับไผดอก ลาวเชียร์แต่อีหล่าอุ๋งอิ๋ง บ้านฮักฟ้าใสนี่ ลูกฟ้าใสนี่ บ่เชียร์ไผดอก ลาวเว้าถึงแต่อีหล่า แต่ถ้าใครอย่ามาแตะ เขาจะเชือดแบบนิ่มๆ เหมือนมีดโกนอาบน้ำผึ้ง นี่แหละ บางสิ่งบางอย่างบางเรื่อง แม่จะไม่ยุ่ง ให้ลูกฟ้าใสเขาคุยจัดการไป เพราะเขาอะสามารถด่าแบบผู้ดีได้ คนบางคน คนบางกลุ่ม ด่าหยาบมันก็ไม่สำนึก มันต้องด่าแบบผู้ดี คือจั่งลูกฟ้าใสเพิ่นจัดการนั่นน่ะ ถูกต้องแล้ว ทุกคนจะเห็นว่าบางทีบางเรื่องแม่บอกว่า แม่ไม่พูด ให้ลูกฟ้าใสทำไป เพราะพวกเราแม่ก็ไม่ได้เก่งทุกเรื่อง เราก็ต้องมองว่าใครถนัดแบบไหน ส่วนลูกแม็กเขาก็ถนัดของเขาอีกแบบหนึ่ง แล้วรู้สึกเขาก็จะพูดสุภาพใกล้ๆ เคียงกับแนวเดียวกันแหละกับลูกฟ้าใส แต่สำหรับช่องแม่หญิงคือมันหยาบไปเลย มึงมึงกูกูไปเลย ใครฟังก็ฟัง ไม่ฟังก็ไม่เป็นไร มันไม่ใช่ว่านิสัยเรา มันเป็นสันดาน แม่ไม่อาจพูดเพราะกับคนกลุ่มนี้ได้ และหรือบางทีกับลูกๆ แม่ก็พูดมึงมึงกูกู แม่ก็ไม่รู้เป็นยังไง ขนาดลูกกบแม่ก็ยังมึงมึงกูกู จนบางทีลูกกบมันก็เสียใจว่าทำไมแม่พูดมึงกูกับลูก แม่ก็บอกขอโทษ มันเป็นอย่างนี้ ต่อให้วันหน้าวันไหนแม่ก็พูดแบบนี้ล่ะ จริงๆบางทีก็ต้องขอโทษ ลูกทุกคนด้วยที่พูดจาไม่เพราะด้วยนะคะแต่ว่า แม่ไม่ได้คิดร้ายแม่ไม่ใช่คนปากหวานก้นเปรี้ยวแม่ไม่ใช่คนที่พูดดีแล้วซ่อนมีดไว้ข้างหลัง แทงทุกคนนะแม่ไม่ทำมันเป็นสันดานมันเปิดออกมาเนี่ยแม่คิดยังไงแม่ก็พูดแม่ไม่ชอบแบบว่า มาปั้นจิ้มปั้นเจ๋อแบบ ที่นี่คือลาเวนเดอร์ทุกคน จ๋า จ๋าแบบนั้นโอ้ ซีห้าค่ะ นะคะ เข้าประเด็นต่อในการที่ อีหลา ร้องเพลงหน้าเวทีนะ มันก็จะมีการถูกเปรียบเทียบว่า อีกคนนึงก็เอาไปร้องทำไมเพลงเดียวร้องสองวงเอามาร้องสองวง แม่ก็จำได้นะ FC เคยคอมเมนต์อยู่ว่า ทำไมต้องเอาเพลงเดียวกันไปร้องสองคนซึ่งมันก็ไม่ถูกกันอยู่แล้ว คือ FC มันก็เปรียบเทียบ มาตลอดแหละว่าอีหลาจังซี่ อีเขี้ยวจังสั่นมันเห็นไหมมันจะมีปัญหามันก็มีปัญหาจริงพวกเขาก็มาเปรียบเทียบกัน ทีนี้ แต่ก็มันก็เกิดดราม่าแล้วแหละ ว่าเปรียบเทียบกันของคนที่ฉันชอบร้องดีคนที่ฉันไม่ชอบร้องไม่ดีมันก็เปรียบเทียบกันไป ทีนี้ก็ได้ข่าวว่าผู้บริหารเนี่ยนะเหมือนเขาจะ ไม่ให้ร้องเพลงเดียวกันแล้วเนี่ยเขาควรจะทำอย่างนี้ตั้งนานแต่และหรือบางทีเขาต้องการสร้างกระแสให้มีประเด็นเพื่อต้องการผลักดันอีกคนให้มีตัวตนให้มีแสงเพื่อที่จะได้อยู่ในโซเชียลอาจจะเป็นช่วงที่เขาถอนทุนก็ได้หรือเขาจะจมต่อก็ไม่รู้อันนั้นก็แล้วแต่ อันนี้เราก็เป็น FC เราก็มีหน้าที่ เบิ้งอย่างเดียวค่ะนะคะเหมือนเดี๋ยวคลิปต่อไปหรือไม่แน่แม่ขึ้นไลฟ์แม่อาจจะพูดประเด็น เหยื่อการตลาดก็ได้เดี๋ยวดูก่อนว่ามันจะไปต่อยังไงนะคะบางทีก็ต้องคิดจะพูดอะไรมันต้องคิด ว่าผลที่กระทบมันจะไปโดนใครบ้าง แต่ทีนี้ มันเป็นคำพูดของไอ้หัวล้านเนาะไอ้หัวล้านมันพูดไง มันพูดมาอย่างนี้เราก็เอาคำพูดไอ้หัวล้านมาพูด บ่งบอกถึงว่าถ้าเขา จริงใจเขาก็จะไม่ฟาดงวงฟาดงามาถึง ผู้บริหารหรือเปล่าเดี๋ยวค่อยคุยกันในไลฟ์สดนะคะ ส่วนว่า อีหล่านะคะแม่ก็มองว่าเพลงหลายๆเพลง เหมือนเพลงรัตนพรว่อนแฟนถามว่าเพราะไหม มันเพราะเพียงแต่ว่าเหมือนอีหลาเสียงเพิ่นเยอะเสียงเขามากนะเสียงมันเลยไหลทีเนี้ยมันควบคุมเสียงไม่อยู่ หรือทำนองมันยังไม่แน่น แต่ทีนี้อุ้ยทำไมบอสโจปล่อยออกมาวะ มันไม่ปล่อยได้ยังไงเสียงขนาดนี้ FC ก็ยังกรี๊ด คือ FC ชอบไปแล้วนะ มันจะไหลสิ ลองไปตั้งแต่ คือ FC ชอบแฟนคลับชอบหน้าเวทีคือกรี๊ดกรี๊ดกรี๊ด อ้าว แล้วบอสโจจะทำไงแกก็ต้องปล่อย แต่ถามว่าแกอยากเคี่ยวให้มันเพราะกว่านี้ได้ไหมแกก็อยากทำแต่ความนิยมมันมาแล้วมันก็เลยไม่จำเป็น ทีนี้แต่มันก็ต้องไปยอมรับกับกลุ่มกะเลกะลาดมันบอกว่านักร้อง อันดับหนึ่งของวงร้องได้แค่นี้เลย มันได้แค่นี้เพราะ FC เขาพอใจแล้วไง ก็เหมือนบอกว่าบางคนร้องเพลงเพราะเกือบตายแต่มันไม่มีกระแสมันบ่มีคนสนใจ มันก็เหมือนกันเห็นไหมคะสถานการณ์ มันไปแบบนี้คนมักแบบนี้ ไม่ได้เพราะที่สุดแต่ก็ต้องยอมรับผู้บริหารเขาก็เคยพูดอยู่อีหลาบ่แม่นคนที่ร้องม่วนที่สุดไม่ใช่คนที่สวยที่สุดแต่มันเป็นคนที่ตลาดต้องการ FC มัก เขาร้องไม่เพราะเต็มที่เสียงเขาไหล แต่เขามีมนต์สะกด มันคือ ฟังแล้วอยากฟังอีก เบิ่งแล้วอยากเบิ่งอีก แล้วเรามีเสน่ห์โพด มันเป็นอย่างนี้นะทุกคน ไม่ใช่ว่าโอ้ย ระดับเบอร์หนึ่งของโลกแล้วอะเป็นหมอลำเพลินอันดับหนึ่งของโลกแต่ผู้นำทีมงานหรือตัวชูวงทำไมยังไหลยังหลงอยู่ มันบ่ไหลบ่หลงจังได๋ FC เขามักจักสิเฮ็ดจังไดเนาะ เพราะว่าเหมือนรัตนพรวอนแฟนเนี่ยแม่ก็ไปฟังแล้ว มันก็ไหลจริงๆไหลเลาะไหลลง แต่ทำไม FC มักวะ นี่ต่างหากคือคำถาม เหมือนแม่หญิงเอง ทำไมแม่หญิงจึงไม่ฝึกเพลงนี้ตั้งแต่ทีแรก นี่คือคำตอบมันไหล ทีนี้การที่เราจะไปหัดร้องไหลตามอีหลาเนี่ยมัน แม่ลำบาก <laughs> กูเฮ็ดยากคือแม่เป็นคนที่ว่าถ้ามันต้องมี เขาเรียกว่ามันต้องมีจุดไคลแม็กซ์หรือจุดที่ลงตัวสิ แต่อีหลามัน ไปจริงๆไหมคะแม่ก็เลยแบบว่าแม่ก็ไม่เคยเห็น คนที่ร้องแบบลูกอุ๋งอิ๋งแล้วคนสิมัก แม่ก็เลยไม่ได้เอาเพลงรัตนพรว่อนแฟนมาลองมาหัดเพราะมันไหล อันนี้แม่เว้าตรงๆเลยอันยาดาแม่เด้อไผสิด่าแม่ก็บ่ว่าดอกแม่ก็น้อมรับนะคะนี่แหละแต่ทีนี้พอ FC เรียกร้องขนาดเห็นไหมเสียงไหลขนาดนี้แม่ รัตนพรว่อนแฟนเนี่ยโอ้ยกูกับพ่อยไหลไปน้ำลูกปะนี้ไหลไปน้ำกันซะไปน้องเลยมันแล้ว ไหลไปนำกันให้มันแล้วซะเถาะ สิบ่ต้องมามี มันอย่างโน้นมันอย่างนี้ เอาเป็นว่ามักไผมักมันก็แล้วกัน มักก็เบิ่ง บ่มักก็บ่ต้องเบิ่ง แต่แม่หญิงอะยอมรับเลย รัตนพรวอนแฟนของอีหล่ามันไหลจริงๆ แล้วอีกอย่างคือเสียงนางมันเยอะ ไหลมาแบบ คือเสียงเขาพลั่งพลูออกมา มันควบคุมไม่อยู่ มันก็ไหล เออ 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 ไปจังซั่นน่ะ แต่แม่เชื่อว่าทำนองก่อนนี้มันต้องเพราะกว่านี้ล่ะ แต่อีหล่าน่าสิเอื้อนบ่ถึง เอื้อนน่ะถึง แต่ควบคุมหรือจำทำนองยังไม่ได้ เพราะมันเป็นหมอลำซิ่งผสมลำเพลินแหละ หรือหมอลำซิ่ง หรือลำกลอนผสมลำเพลิน มือ10นิ้วรัตนพรขอวอนไหว้เนี่ย แต่พอเขาเดินกลอนมันก็ได้อยู่ แต่มันมีปัญหาตอนเกริ่นแค่นั้น ตอนเดินกลอนนี่สุดยอด คือเป๊ะแล้วล่ะ ได้เลย ดนตรีโจ๊ะ โอ้ย ม่วนพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย นี่แหละที่เหตุผลทำไมแม่จึงไม่ได้ร้องเพลงนี้ ตั้งแต่ทีแรก มันไหล เวลาอีหล่าเกริ่นน่ะ มันไหลจริงๆ แต่ว่า FC ผัดมัก อากาศจังสั้นกับไปนำกันโลด แม่ก็ไปนำเขาคือเก่า <laughs> โอเค ทุกคนคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ส่วนว่าสรุปให้เนาะ ที่มีคนไปดึงอีหลาหน้าเวทีนะคะ ก็ต้องชื่นชมนะคะ ชื่นชมแอดมินหรือทีมงานภาคสนามของบ้านฮักฟ้าใส โอ้โห พวกเขาทำหน้าที่ได้สมบูรณ์เหลือเกินนะคะ เราก็อย่ามองว่า โอ้ยมันยังไม่เป็นอะไรเลย เราอย่ารอให้มันเป็น เกิดอีหลาตกเวทีลงมา แขนขาหักสิเฮ็ดจังใด มันงานวงสาวน้อยนี่สะเทือนเลยนะ ดีแล้วแหละ เขางัดออกมาเซฟอีหลาไว้ อย่าให้เป็นอะไร มันก็ชื่นชมละ ดีดีแบบนี้ดี ทำงานกันเร็วมาก เพราะว่ามันเคยมีเหตุการณ์ แม่เคยไปดูนะหมอลำ แล้วดึงศิลปินร่วงลงมาเลย มันแม่ไม่โอเค แม่ไม่อยากมาแก้ปัญหา ป้องกันปัญหาถูกต้องแล้ว น้องต้องปลอดภัยที่สุด เพราะว่าวงต้องมีอีหลา มันขาดไม่ได้ นี่เหตุผลหนึ่งที่อุ๋งอิ๋งไม่เคยลางาน เพราะมันจะขาดน้องไม่ได้ เจ้าภาพจ้าง เพราะว่าอุ๋งอิ๋ง มันก็ต้อง save นะ ต้องดูแลน้องเป็นพิเศษ แม่ดีใจนะ หน้าเวทีมีแต่ทีมงาน มีแต่แอดมินหรือทีมงานของหมวดจุ๋มบางพี่แน่ เขาก็ไปช่วยกัน ลูกตูหลูพวกเนี้ย เขาไปช่วยกันหน้าเวที คนที่เข้าไปหาอีหลา เขาต้องกรองก่อนแหละ แม่มองว่าอย่างนั้นนะ ให้ไปจับก็ให้จับได้ จับได้ แต่ว่าต้องดูพฤติกรรม ถ้าจับและดึงอ่ะ ต้องล็อกทันที สุดยอดค่ะ